เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนอะ
นี่คุณหาอะไรอยู่เหรอคะ
ก็ ผู้หญิงที่ผมขับรถชนเมื่อกี้ไง
ผู้หญิงที่ไหนเหรอคะ
ฮะ ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นนะคะ
เฮ้ยเป็นไปได้ไง
ที่รัก ฉันว่าคุณคงเหนื่อยแล้วก็เพลียมาก คุณก็เลยหลับในไปใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่า
ฉันว่าเรารีบไปกันก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวถึงบ้านเราจะได้พักผ่อนกัน
อืม
ไปค่ะ ขึ้นรถกัน ที่รักคะ
หืม
ใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่าคะ
อืมใช่
แล้วนี่คุณนัดเจ้าของบ้านกี่โมงเหรอคะ
เอ่อก็ประมาณสิบโมงอ่ะนี่ก็น่าจะใกล้มาแล้วแหละ
นี่ใช่เจ้าของบ้านหรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะ เราลงไปเลยไหม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดี อ่ะ นี่กุญแจบ้าน
ขอบคุณครับ
ไหนล่ะ เงินเช่าบ้าน
เอา เอ่อพวกผมไม่มีเงินสดนะครับลุง เป็นโอนให้ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมขอเลขบัญชีลุงหน่อย
เอา ไม่มีเงินสดกันเหรอ
ใช่ครับผมไม่พกเงินสดครับ
โอนไม่ได้เหรอคะลุง
เออ พอดีลุงไม่มีมือถือด้วยสิ
โอ้ทำไงดีล่ะ งั้นเอางี้ไหมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงมาหาผมที่บ้านอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาเงินสดให้ครับ ได้ไหมครับ
เออ เอาอย่างนั้นก็ได้ งั้นเดี๋ยวลุงไปก่อนนะ
ครับเอ้ยเดี๋ยวครับลุง
อะไรอีก
เออลุงไม่พาพวกผมเข้าไปดูบ้านก่อนเหรอครับ
ไม่ล่ะ ลุงมีธุระ เดี๋ยวลุงไปก่อนนะ
มันรีบไปไหนเนี่ย
คุณลุงเขาเป็นเจ้าของบ้านจริงๆใช่ไหมคะ ทำไมท่าทางดูแปลกๆจังเลยอะค่ะ
ก็ใช่นะ ช่างมันเถอะเข้าบ้านดีกว่า
ค่ะ
ไป เฮ้ย
มีอะไรเหรอคะ
เออ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ เข้าบ้านกันดีกว่า
ค่ะ
ไป นั่นไง
บ้านเช่าหลังนี้นี่ยังใหม่อยู่เลยนะคะ
อืม
ถ้างั้นฉันขอตัวไปดูห้องนอนข้างบนก่อนนะคะ
จ้าได้เลยจ้ะ
ค่ะ โห มีตู้เสื้อผ้า built-in ซะด้วย ตู้เสื้อผ้าใหญ่มากเลยอะเข้าไปนอนได้เลยนะเนี่ย
คาร่า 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 คาร่าตื่นคาร่า คาร่า
นี่ ฉันเข้ามานอนในตู้เสื้อผ้าได้ยังไงคะเนี่ย
คาร่าคุณเป็นอะไรไหมอะ
ไม่ค่ะ แต่ฉันงงว่าฉันเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าได้ยังไงอะ
ผมว่า เราไปหาบ้านเช่าหลังอื่นอยู่ดีกว่าไหม
หาใหม่ทำไมล่ะคะ บ้านหลังนี้ก็ดีแล้วนี่ จะไปหาให้เหนื่อยทำไมล่ะ
คือผมว่ามัน
แต่ฉันชอบที่นี่นะคะ
อืม ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่คุณแล้วกัน
ค่ะ เหนื่อยไหมคะ
นิดหน่อย
<laughs>
แต่ได้คุณนวดก็ดีขึ้นนะ ขอนวดบ้างสิ
สวัสดีค่ะคุณยุง คุณยุงได้เตรียมเงินค่าเช่าบ้านของเดือนที่แล้วไว้ให้ฉันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เออ ผมขอผัดไปจ่ายเดือนหน้าได้ไหมครับ พอดีว่าช่วงเนี้ย ผมช็อตจริงๆครับ
แต่ว่านี่มันก็จะเข้าเดือนที่สองแล้วนะคะที่คุณยุงไม่ได้จ่ายอะค่ะ
อืม
เอ่อ
เออ
ฉันว่า
เออไหนๆคุณก็มาแล้ว คุณช่วยขึ้นไปดูตู้เสื้อผ้าข้างบนห้องนอนให้หน่อยสิครับ
มันเป็นอะไรเหรอคะ
มันเสียนะครับ
อืม ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
เชิญครับ
ตรงไหนเหรอคะที่ชำรุด ฉันจะได้ให้ช่างมาดูค่ะ
ในตู้เสื้อผ้านี่แหละครับ
ข้างในนี้เหรอคะ
ใช่
อืมคุณช่วยเปิดให้ฉันดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก็ไม่เห็นมีตรงไหนชำรุดเลยนี่คะ
คุณลองเข้าไปดูใกล้ๆนั่นสิครับ
ค่ะ นี่แกจะทำอะไรอะ
ในนี่มันมืดนะครับ ผมก็เลยจะช่วยคุณหา
นี่แกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อย
ปล่อยไปโง่นั่นสิ โอ๊ย นี่ ตื่นได้แล้ว <laughs> ถึงกับน็อกไปเลยเหรอวะ เฮ้ย ทำไมตัวเย็นแบบนี้เนี่ย เอาไงดีวะเนี่ย ถ้าเอาไปทิ้งตอนนี้ ก็ต้องมีคนเห็นศพแน่ๆ
คาร่า ทำไมตื่นเช้าจังเลยอ่ะ คาร่า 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 คาร่าคุณจะไปไหนอ่ะ คุณขับรถไม่เป็นไม่ใช่เหรอ คุณได้ยินที่ผมพูดไหมเนี่ยคาร่า คาร่าคุณได้ยินผมไหมเนี่ยคาร่า
ช่วยฉันด้วย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้ย เดี๋ยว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 
คุณตำรวจมีอะไรครับ
คุณอยู่บ้านหลังนี้เหรอครับ
ผมไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะครับ
เออขอโทษนะครับ มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
คุณอยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับ ผมเช่าบ้านหลังนี้อยู่ครับ ทำไมเหรอครับ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับ
พอดีมีเจ้าหน้าที่แจ้งว่าพบศพหญิงสาวถูกทิ้งไว้ที่ป่าละเมาะตรงหน้าหมู่บ้านนะครับ แล้วตอนนี้ก็พิสูจน์ทราบแล้วว่า เป็นคุณพนิดาเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ
เจ้าของบ้านเหรอครับ
ใช่ครับ
ลุง แล้วไหนลุงบอกว่าลุงเป็นเจ้าของบ้านไงครับ
คือผม
อ้าวลุง ไหนลุงบอกผมว่าลุงไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ไง แล้วที่ผู้ชายคนนี้พูดหมายความว่าไงครับ
ยังไงลุง สรุปลุงเป็นใครกันแน่ครับ แล้วลุงมาหลอกพวกผมทำไม ว่าลุงเป็นเจ้าของบ้านอ่ะ
ผมไม่รู้เรื่องนะ
แกแน่ใจ